The baby in yellow ข้ามฝั่งในดินแดนที่ห่างไกล ว้าว เอาละครับทุกคน และแล้วเฮาก็กลับมาอยู่ในห้องที่เฮาเคยเลี้ยงเด็กน้อยมาก่อนครับทุกคน และห้องนี้ก็เป็นหอพัก หรือบ่ก็เป็นกับอพาร์ตเมนต์ครับทุกคน และตอนเนี้ยเฮาขึ้นมาเพื่อที่สิหาความรู้ว่า เออ ไอเด็กน้อยปีศาจตัวเนี้ยมันเป็นไผครับทุกคน มันคืออิหยังกันแน่ มันเป็นปีศาจหรือมันเป็นอิหยังกันแน่ และในครั้งนี้ครับทุกคนก็ได้มีการอัปเดตเกมนี้ขึ้นมาใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า The Baby in Yellow กันอีกเช่นเคยครับ และในครั้งนี้ก็ได้มีการอัปเดตขึ้นมาอย่างที่บอกครับทุกคน เป็นเกมตัวเต็มนะครับเนาะ เป็นเกมตัวเต็มเลยเออ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นภาพที่แบบภาพสวยมากๆเลยเนื้อเนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่สิ รู้สึกว่ามันสิหลอนๆ dark ๆนะเออบ่รู้เลยว่าเด็กน้อยผีที่เฮาเลี้ยงมานี่ตั้งแต่สาม part มาเนี่ยเออตั้งแต่สามคลิปที่เฮาเล่นมาทั้งหมดแล้วน่ะ มันเป็นอิหยังกันแน่ มันคืออิหยังกันแน่ และในครั้งนี้เฮาสิพาทุกคนมารู้เลยว่า เออ ตัวเนี่ยมันคืออิหยัง โอเคในครั้งเนี่ยมีการอัปเดตใหม่ขึ้นมาก็คือเฮาต้องตามแมวดำไปครับทุกคน แมวดำน่ะสิพาเฮาไปค้นพบกับความจริงว่าเด็กน้อยคนนี้มันคืออะไรนะฮะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเฮารับบทเป็นพี่เลี้ยงเด็กครับทุกคน แล้วก็เจ้าของแม่แม่ของเด็กน้อยทารกเนี่ยบ่รู้ว่าตอนเนี้ยไปไสแล้ว หายหัวปริศนาไปอย่างล่องลอย ผมคิดว่าเด็กน้อยคนเนี้ยคงสิฆ่าแม่ไปแล้วละมั้งเอ้ยและได้แค่นี้เราจะต้องรู้ให้ได้ล่ะว่ามันคืออะไร และแล้วเราขึ้นลิฟต์มาที่ชั้นยี่สิบสี่และลิฟต์ก็ใช้งานไม่ได้อีกตามเคยนะเนี่ย โอ้โห ได้บอกเลยว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมาเด็กผีบวชอาละวาดหอพักแห่งเนี่ยพากันหนีออกหมดเลย พวกแบบ อืม มาเช่าห้องอยู่ เห็นบอกขนาดมีบอก ฉันลาแล้วนะ ฉันไม่อยู่ห้องนี้แล้วนะ ฉันกลัว โอ้โห ไปแล้วนะ โอเค เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราเข้าไปเลยเฮ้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 ยอุ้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 ยแผ่นดินไหวโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยสั่นไปเบิดเลยครับทุกคน โอ้ my god อุ้ย อะไรเนี่ย และภายในห้องกับทุกคนก็ยังคงปกติดี ห้องน้ำห้องส้วมครบ โอ้โห ขึ้นไปเลยแล้วกัน เฮ้ยเอาละแล้วเอ้ยเชื่อเฮ้ย โอ้โห ไอทีวีบ้า ตกใจหมดเลย ไม่รีรอแล้วครับ ขึ้นไปข้างบนเลย โอเค แล้วของเทิงก็มีความเป็นแบบเก่าอยู่แล้ว อู้ นั่นได้แมวกันทุกคน แต่ว่าการเล่นเนี่ย มันรู้สึกว่ามันจะมีความเอียงนิดนึงนะ เออ แล้วก็ภาพก็ยังตกแต่งด้วยความหลอนแล้วก็ความ dark กับทุกคน มีเด็กน้อยผี รูปแปลกประหลาดอาร์ตอาร์ตชนเบวิวนะครับเนาะ แล้วก็มีภาพวาดแบบ อือหือกระยึกกระยือ มัวแต่พูดมากอย่างนั่นแหละ ตามฉันมาเร็ว โอเคครับแมว เห็นอะไรข้างในนั้นไหม ตามฉันมานะ โอเค เอาละเราจะตามแมวเข้าไปครับทุกคนว่าข้างในมันมีเอียงครับทุกคน โอ้ว้าวเอ้ยเชื่อเอ้ยโอ้โห แสงอะไรเนี่ย โอ้ my god โอ้ไม่จื้ย พี่จ๋า อี นี่เขาถูกดูดเข้ามาในรูในรูปภาพ แล้วเขาเห็นอย่างบ่ตอนนั้นนะเออเห็นเด็กผีแล้วครับทุกคน โอ้ my god ไปไปตอนเนี้ยเฮาก็อยู่ถึงอวกาศครับทุกคน แล้วก็มีแมวที่มันนอนอยู่ท่ามกลางดวงจันทร์และพวกนี้จะเป็นสแตนเลสที่จะเชื่อมต่อไปยังแมวได้ โอเค แล้วตอนนี้เขาต้องตามแมวดำไป มันสิพาเขาไปค้นพบความจริงว่าเด็กน้อยคนเนี้ยมันคืออิหยังกันแน่ มันเป็นไผ เออเออโอ้ยโอ้ โอ้ my god นี่เขาหลุดเข้ามาในมิติอีกมิติหนึ่งครับทุกคน และและและตอนนี้เขาก็อยู่ในสถานที่แปลกๆ เฮ้ย นี่มัน เฮ้ย ทุกคนนี่มันห้องอีหยังนี่ได้เอารถเข้ามาอยู่นี่จังได รู้สึกว่าห้องเนี่ย มันจะมีความเป็นแบบห้องเก็บของนะ มีพวกแบบช่างอุปกรณ์ต่างๆนานา มีน็อต มีน้ำมันเครื่อง โอ้ my god แล้วก็มีลิฟต์โบราณโบราณ เหมือนกับลิฟต์เออในไททานิกเลยอะ โอ้โห หลุดเข้ามาได้ยังไง และนี่คือ เฮ้ย ภาพแรกที่เขากำลังถูกดูดเข้าไปในมิติ มีเด็กน้อยทารกกำลังยืนมองเฮา ไม่ได้การละ ฟังเทปแรกเลยละกันอะไร สองมิถุนายนบันทึก เก้าร้อยสี่สิบ การเดินทางผ่านภาพวาดเป็นการเดินทางระหว่างโลกที่ดีที่สุด ฉันต้องซ่อนตัวจากเด็กนั่นนะนะ ไม่งั้นจะต้องเสี่ยงโดนเหมือนคนอื่นๆแน่นอน ยากนะที่จะไม่กังวลว่ามีคนแอบติดตามกลับมาหรือเปล่า ไม่ยึดติดกับมันจะดีที่สุดเลยละ จบบันทึก โอ้ my god รู้สึกว่าเสียงบันทึกเนี่ยที่บันทึกบันทึกโดยไผบางคนที่กำลังถือเด็กน้อยผีเนี่ยตามไล่ล่า เช่นเดียวกับเฮาเลยอะทุกคน เอาเป็นว่าในครั้งเนี่ยเฮาต้องหาทางออกแล้วก็ตามแมวดำไป เห็นแมวดำมันอยู่ในตันในชั้นหนังสือเห็นแล้วครับทุกคน แล้วก็ เอ๊ะ ในการที่จะแกจะผ่านเข้ามานี่ได้นะ แกต้องหาหนังสือมาเสียบใส่ล็อกสามล็อกให้มันถูกต้องตามที่สุด ก็ว่าอยู่หนังสือ มันต้องมีหนังสือที่มันเสียบพอใส่ได้ ผมคิดว่านะ เห็นบ่มันมีหนังสือแบบวาง รู้สึกว่าเนี่ยน่าจะเป็นหนังสือตำราเวทมนต์นะ เพราะว่ามันมีแบบ เอ่อสามเหลี่ยม เป็นคล้ายๆตาสัญลักษณ์เวทมนต์โอเคมาเสียบกันดีกว่า ไม่ถูกนะฮะทุกคน มาลองใส่อันนี้ก็แล้วกัน ไม่ถูก โอเค ถูกอยู่ครับทุกคนเขาต้องใส่ตามล็อกให้มันถูกที่ต้องที่สุด อันนี้ก็ถูก อืม มา หาหนังสือตำราเวทมนต์หนึ่งตำราให้ดี พอแล้วโอเค มันว่าเฝ้าไปใช้เลยดีกว่า เพื่อที่สิบ่ให้เป็นการเสียเวลา เท่าที่ผมเล่นครั้งแรกนี่ผมอาจจะพัฒนารู้นิดหน่อยนะครับเนาะว่ามันเล่นจังใดนะครับเนาะ ก็ถ้าเล่นบ่เก่งหรือเล่นบ่จบ อาจจะมีภาคต่อนะครับ ก็ต้องติดตามกันครับ โอเคหนังสือนี้ใช้บ่ได้ มาเก็บหนังสือนี้เลยแล้วกัน หนังสือมันจะมีเป็นเลขเป็นเลขบอกเขาเลย อ่าซ้าย โอเค เรียบร้อยเอาละตามเข้าไปป๊าดเมียมันคือแลนไว้ตายเมียมัน <laughs> โอเคเข้าไปกันเลย เอ๊ะ ห้องนี้ถือล็อกอยู่ครับทุกคน เฮ้ย ไปไปยังไงอะห้องนี้ก็ไปบ่ได้อะ เอ๊ะ เดี๋ยวเด้อ อ๋อ คือเขาต้องเอาถ่าน เอาถ่านใส่นี่ครับทุกคน อุ้ย ใส่พื้นที่สีมันระเบิดปะแม่นบ่ บ่แน่ใจบ่แน่ใจก็ใส่ไปเลยเลยกันโอ้ใส่ทำไมมันตกนี่นะฮะทุกคน เขาต้องฝ่าวเขาต้องฝ่าวตามแมวดำไป มองงานแล้วก็เขาบรูแท้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะไร เพราะว่าเนี่ยมันเป็นโหมดตามหาความจริงนะฮะ โอเค ร้อนเต็มที่เปิดนี้เลยละกันจึ๊บ เออไปเลยแล้วครับ ไม่รอเลยวู้ เอาละแล้วเฮาก็พยายามที่สิไปชั้นใต้ดินเพื่อที่สิเข้าไปฟังประตูที่เปิดบ่ได้ครับทุกคน โอเค จึมจึมเดินไป แมวบ้า โอ้ตกใจหมดเลยโผล่มาไม่มีซุ้มไม่เสียง เดี๋ยวเถอะจะตามแกไปดีไหมเนี่ย ห้องนี้เปิดได้อยู่ครับทุกคน โอเค มุดออกไปเลย อืดอึบโอ้ยโอ้ยอึบเออ ให้มันออกเนี่ยมันนี่ดื้อ เรียบร้อยครับทุกคนแล้วเฮาแล้วเฮาปะนะ <laughs> แล้วเฮาก็สามารถข้ามมาอีกห้องหนึ่งได้ที่ถูกล็อก โอเคเลิศเลิศเฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ อย่าว่าเด้อ ดูประตูนั่นสิ ประตูอัตโนมือ ไม่อัตโนมือหรืออัตโนมัติ โอ้โห ประตู อย่าว่าผมเข้าไปเจอจับสแกนนะ อืมมีอะไรไหมเฮ้ยฮันดี นาย ถ้านายอยากมีเพื่อนช่วยแล้วก็หุ่นยนต์ตัวนี้ช่วยนายได้นะ แต่นายต้องซ่อมมันนะนะ สิ่งที่นายต้องหาคือแบตเตอรี่ อ๋อ หุ่นยนต์ตัวนี้ชื่อบิวแม่นบ่คันผมจำบ่ผิดนะ Roblox บิลบี้ โอ้เขาต้องหาถ่านครับทุกคนถ่านใส่ให้ Roblox ตอนเนี้ยน่าจะเป็นผู้ซอยเฮา ถ่านวะติ ถ่านห้องนี้มันเปิดบ่ได้เออห้องนี้เปิดได้อยู่ เฮ้ยเปิดเปิดเปิดโอเค แล้วมีเทปบันทึกอีกครับทุกคนมาฟังกันดีกว่า หนึ่งมีนาคมบันทึกสามสามสี่ บิลได้พิสูจน์แล้วว่ามันคือผลงานที่ล้ำค่าที่สุด ที่เขามาช่วยเก็บเกี่ยวตัวอย่างที่อันตรายว่านั้นเป็นช่างเรื่องที่ดีเสียจริง แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องแก้ไขปัญหาดีไซน์ของแบตเตอรี่หน่อยนะ คนน่าสงสารนั่นเอาแต่ล้มลง มีของสำรองไว้ในมือว่าดีแล้วเชียวใช่ไหมบิล จบบันทึก อ๋อ หุ่นยนต์ตัวนั้นน่ะถูกประดิษฐ์ขึ้นโดยน่าจะคนนี้นะ แต่ว่าเอาไปมามันห่าง มันเป็นตัวซอยเฮาในการที่เฮาสิต้องรอดไปได้อ่ะ เออ หาแบตเตอรี่ดีกว่าให้ดีแบตเตอรี่ โอเค เอาไปใส่เลยดีกว่าครับทุกคน จุ๋มจุ๋มจุ๋มเดินไปใส่แบตเตอรี่นะ ให้มันคืนคืนชีพขึ้นมา ก็คือจังค้นนั่นแหละเออ ก็ใส่ไปเลย จึบ ห่างมันห่าง เออ เก็บไปก่อนครับทุกคน โอเค ตอนเนี้ยเราต้องการพาหุ่นยนต์ขึ้นไปข้างเทิงครับทุกคน โอ้ย ตายแล้ว ชึบชึบขึ้นไปนะ อันนี้เปิดได้อยู่ครับทุกคน โอเค เรียบร้อย แล้วเราก็ขึ้นไปห้องเก่าเราครับทุกคน ขึ้นไปเลย และการที่เราสิให้หุ่นยนต์เราฟื้นคืนชีพหรือซ่อมมันได้อะเราต้องเสียบตรงนี้ครับทุกคน โอเค เรียบร้อย
ระบบกำลังทำงาน กำลังเชื่อมต่อ ผลการตรวจสอบแล้วว่าหุ่นยนต์นี้ได้พังไปนานสามปี
โอ้โหแตะโอเค เรามาทำการซ่อมหุ่นยนต์อ๋อไม่ก็มาถึก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพยายามไม่ถือครับทุกคนบ่งั้นล่ะก็หุ่นยนต์เฮาบ่ เออมันไม่บ่ฟื้นคืนชีพแท้แน่นอนโอเคทำการชาร์จแล้วนึงครับทุกคน ล็อตสองโอ้ไม่โดน บอกเลยมันไวมากๆเลยอ่ะเออเออโอ้โห อืมใจเย็นครับทุกคนใจเย็น ชึบ จึ๊บเออเรียบร้อยเหลืออันสุดท้ายครับทุกคน ฟึบ ฟึบ อ้า ไม่โดน ฮึบ ฮึด ฮึดจ้ะฮึดฮึดเออ double อ๋อโอ้ย สรุปผมต้องมาเล่นเกมยังกันแน่เนี่ย เออมาไหมคันวงกว้างกว่านี้ก็สิเออพอผ่านอยู่อันนี้มันวงน้อยหน่อยมันกะระยะพอถือ เออเออ เออ เออเรียบร้อย
กำลังโหลด
เอ้ย นี่เราเกิดมาแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย นายเป็นคนช่วยฉันสินะ เฮ้ย รักเลยเอ๊ะอะโอ๊ย ฉันรู้สึกว่าหมึกฉันไม่พอนะ นายหาหมึกให้ฉันหน่อยได้ไหม
โอเคตอนนี้บิวต้องการมึกครับทุกคนแม่นนี่บ่เฮ้ยเอาไปให้ดิ มอแมนอ๋อผมเห็นแล้วมึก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 มันอยู่ข้างหมองชาร์จ โอเคนี่เด้เก็บไปเลยอู้ไปกันเลยครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ย
พี่จ๋าจะหนีหนูเหรอจ๊ะ
เฮ้ยไม่อยู่แล้วครับปิดประตูได้บ่ฟังนี่ โอเคเอาให้บิวกินครับทุกคน โอเคเรียบร้อย
รักเลยนะ ขอบคุณที่ช่วยเหลือฉัน ฉันรู้สึกว่าฉันต้องการที่ลอยนะฮะ รู้สึกว่าต้นฉันมันจะ เออ
โอ้โหหุ่นยนต์พังไปเลยโอเคฟ้าเอาหุ่นยนต์ไปเอ้ย ห้องนี้ห้องนี้ครับทุกคนโอเค มันมีหม่องเสียบนะคิดว่า เอาเป็นว่าเข้าไปห้องสำรวจห้องนี้กันดีกว่าห้องนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นห้องเก็บของอีกตามเคยกับทุกคนภายในห้องก็สิมีฮิเดแท่นชาร์จ เฮ้ย ห้องนี้ห้องยังนี่ เอเอ้ยเอ้ยฮิเดฮิเดโอเคพอแท่นชาร์จแล้วครับทุกคน เฮาก็เอาแท่นชาร์จนี้มาใส่หม่องนี้ครับ แล้วก็เตรียมตัวที่จะเอาหุ่นยนต์เฮา มาวางไว้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ คันเฮาเอาหุ่นยนต์วางไว้ประตูก็ถูกปิดเราเสียจังไดประตูมันยังสิบ่ปิดวะเฮ้ย ผมรู้สึกว่ามันจะมีแบบเออ มันจะต้องมีแนวคั่นหม่องนี้แท้แน่นอนครับทุกคนห้องนี้ก็เปิดบ่ได้รู้สึกว่าห้องนี้แท้แน่นอนโอเคพอแล้วจึ๊บ เก็บไปเลยครับทุกคน ตึงตึงตึงไปเลย เอานี้มาคั่นประตูไว้ เพราะว่าคันเฮาบ่คั่นไว้เนี่ย หม้องเนี่ยมันเป็นจุดเชื่อมต่อไฟฟ้าที่สิให้ประตูมันเปิดเองอัตโนมัติ ฉะนั้นเฮานำบิวมาซ่อมกันดีกว่าครับทุกคน โดยการเสียบบิวไว้ตรงนี้ เราก็ทำการสตัน
เอออ้าวดีจริงๆเลย โอ้ ฉันรู้สึกบินได้กลับมาดีอีกครั้งโอ้สนุกชุด
ไปแล้ว เขาบอกว่าให้ตามหาบิวฮะทุกคน เฮ้ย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 อุ้ยเฮ้ย แผ่นดินไหวรอบสอง โอ้โห ผมว่าเด็กผีมันบ่ธรรมดาแล้ว เอาละพอแล้วครับทุกคน
ๆเฮ้ยสวัสดีฉันจะซ่อมลิฟต์ให้นายเอง สิ่งที่ฉันต้องการคือไอ้นี่นะไขควง
หันขวกหาไม่ยาก หันมาเจอเลยฮะ เอาไปไปซ่อม
ขอบคุณมาก ปิ้ว อืม รู้สึกว่าลิฟต์เนี่ย มันจะซ่อมยากเหมือนกันแฮะ ต้องการอุปกรณ์เพิ่มเติม
รู้สึกว่าบิวกำลังซ่อมลิฟต์ให้เฮาครับทุกคนเพื่อที่เฮาจะได้ขึ้นไปข้างเทิงเออ
และอันต่อไปฉันต้องการน้ำมันนะนะ
อ๋อนี่เด้ครับทุกคนน้ำมันหมองนี่ เก็บไปเลย เฮ้ย ทุกคนเห็นแล้วว่านี่ โอ้โห ไล่การดละไล่การดแล้วครับทุกคนเขาต้องฝ่าดำเนินการแล้ว อึ๊บไปกิน
เฮ้ย ฉันไม่มีน้ำมันหล่อลื่นบอกเลยฉันหิวตาย ขึ้นไปดีกว่า ซ่อมต่อ แต่ชิ้นจะขาดไปไม่ได้เลยนอกจากค้อน
เฮ้ย หาคอนครับทุกคนมาดิ <laughs> มันต้องการมากมายหลายอย่าง และนี่ยังนี่ อ๋อป้าย เฮ้ยเดี๋ยวคอนเออ เอาไป ให้บิว ปึ๊บไปเลยบิว ซ่อมลิฟต์ต่อเลย โอเค ซ่อมเสร็จ ให้มันเสร็จในวันที่ดืนนะบิว เอาละรอในระหว่างนั้นเฮ้ย ผมรู้สึกว่ามันคืบคลานออกมาเรื่อยๆอะ เฮ้ย บิวเสร็จหรือยังบิว มันจับมาแล้วบิวเอ้ย เร็ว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 เข้าไปเข้าไปด่วนเลยเอ้ย บางอันมันอยู่บางไกลเอาละขึ้นลิฟต์ไปเลยครับทุกคนวู้ เฮ้ยเฮ้ย
พี่จ๋าจะหนีหนูอีกแล้วเหรอ
ห้องแลบในสวนลับห่างไกลสายตาสอดส่อง มีสถานพักพิงในคาโคซาที่นักปราชญ์คอยปกป้อง เอาล่ะทุกคน และตอนนี้เฮาก็มาอยู่ในห้องนักวิทยาศาสตร์ ห้องแปลกๆอีกตามเคยครับทุกคน รู้สึกว่าห้องเนี่ยมันอาจจะเป็นห้องที่ผมได้อธิบายไว้ข้างต้นอาจจะเป็นห้องแบบห้องลับที่อยู่ในสวนบางอย่าง และภายในห้องนี้ก็สิมีอุปกรณ์แบบแปลกๆ เสมือนว่าเป็นโรงเรียนสอนเวทมนต์เลยครับทุกคน แล้วก็ภายในเอ้ย เฮ้ย เป็นสวนอีหลีอ่ะ ไปกันดีกว่า อ้าว เฮ้ย อ๋อ อันนี้คือแท่น แท่นมันเปิด แต่มันเปิดได้บ่สุดเราต้องหาหยังมาติดใส่นี่ครับทุกคน โอเค เขาบอกให้เราสำรวจกับทุกคน ภายในห้องนี้ก็มีหลายห้องมากมาย แต่ว่าหาละห้องก็เปิดแง้มไว้เพื่อให้เกิดความสงสัยกับเราและห้องเนี่ยคือ ผมเดาได้บ่ผิด เอาหุ่นยนต์เสียบใส่ครับทุกคน เพื่อให้เป็นกระแสไฟฟ้าในการที่สิปลดล็อกประตูที่ใส่ไฟฟ้าครับทุกคน แล้วก็เปิดไปเลยครับทุกคน โอ้ my god ป๊าด วีภาพสวยว่ะ และภายในเป็นห้องทดลองครับทุกคนสีสีบอแมนทดลองวิทยาศาสตร์นะผมว่าน่าจะเป็นแบบพวกศาสตร์เมทเวทมนต์น่ะเออ แล้วก็มีสูตรการใช้ สารต่างๆที่สิเอ่อเฮ็ดให้เด็กน้อยคนเนี้ยมีการแบบ ใส่ไปเปิดห้องนู่นห้องนี้แน่ มีปริศนานู่นนี่นั่นแน่นะครับเนาะในการแรกเลยสิ่งที่เขาต้องการก็คือ น้ำยาสีน้ำเงินครับทุกคนเขาจะเอาจังใดอ๋ออันนี้อันนี้ครับทุกคน เป็นต้นไม้ที่เขาสิต้องเอานะคิดว่านะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย เอาบ่ได้วะ แต่ว่าลองกดดิ
มาเดี๋ยวฉันจัดการให้เอง เอาเกสรมา
โอ้ยไม่นะเออ
เสร็จแล้ว เธอเก็บได้เลยนะ
ขอบใจมากขอบใจโอ้เลยได้แล้วครับทุกคน เป็นพืชชนิดหนึ่ง ที่เป็นที่นำมาเฮ็ดยาครับทุกคน นี่แหละในการที่เฮาสิเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เฮาต้องมาปรุงยาครับทุกคน เอาละยาสองชนิดสีแดงกับสีน้ำเงินเฮาก็มาผสมกันครับ เพื่อให้เกิด ปรุงยาชนิดใหม่น้ำยาชนิดใหม่ครับทุกคน ปึ๊บไขไปเลยครับทุกคน ปึ๊ดโอเค แล้วก็ใส่ในหลอดนี้นะฮะผสมปนเปกัน แล้วก็ดึงน้ำยาที่ได้มา เป็นสีชมพูพิงค์นะฮะ โอ้โห สุดยอด ผมมักแบบ พวกเนี่ย มันรู้สึกเฮ็ดให้แบบมีความขลังเป็นเวทมนต์ศาสตร์นิดนึงอ่ะเออ แล้วภาพเกมเขาสวยพร้อมนะ เอาล่ะเก็บไปเลยครับทุกคน เฮ้ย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  อะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ย น้ำมันแทนนี่ยังน่ะเอ้ย รู้สึกว่าจะเป็นพลังงานเอ้ย เฮ้ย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 เชี่ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ตื่นอยู่ด้วยบ้างอันนี้ อะไรอ่ะ
เฮ้ยหนูเองไม่ต้องตกใจนะจ๊ะ
เออไอเด็กป้า ตกใจหมดเลยทำอะไรให้ไม่ซุ้มเสียง
ขอโทษจ้า หนูจะให้พี่เลี้ยงหนูอีกตามเคยนั่นแหละ หนูบอกเลยว่าในครั้งนี้มันจะมี การ jump scare ปีตกใจหลายรอบเนี่ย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 
อะไรกันเนี่ย และนี่คือขวดนมแม่เล็กบ่
เฮ้ยอยากกินนมน่ะไม่กินหน่อย
เอาไปกินเลย โอ้ my god อะไรอะ อ๋อ เป็นขวดนมแม่เหล็ก เฮ้ย กุญแจผมเห็นกุญแจผมเห็นกุญแจ เฮ้ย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 กุญแจกุญแจของนั้นแท้แน่นอน เดี๋ยวเก็บก่อนเลยครับทุกคน โอ้ยจะไม่ได้เก็บแกไปเลย อืม เอาละได้กุญแจแปลแล้วครับทุกคน ห้องนี้ไม่ต้องมีอย่างแน่แน่นอน เปิดเข้าไปเบิ้ง อ๋อ เป็นห้องครัว และภายในก็มีหัวนมสีทองครับทุกคน เป็นหัวนมศักดิ์สิทธิ์ในตู้เย็นมีอย่างกินบ่ โอ้โห ตู้เย็น ไก่ค้างคืน ไฟบ่ติด และนี่ก็คือ ขวดนมแบบเก่าๆที่ยังโบราณและมีเทปอีกครับทุกคน สี่เมษายนบันทึกห้าหกหก ใช่แล้วตัวอย่างดอกไม้ที่ สามสิบสอง ซี นำกลับมาจากโคซานั้นดูมีความเป็นไปได้มากและอาจจะเป็นสารเคมีที่ฉันกำลังตามหาอยู่นะ เทคนิคคือการค้นหาวิธีที่ให้ยากับเด็กโดยที่ไม่เข้าใกล้จนเกินไป โชคดีที่พี่เลี้ยงของเขาไม่มีปัญหาเลยที่จะป้อนขวดเหลวเล็กลับนั้นไปด้วย ทวดนั้นกับเขาทุยการทดลองพวกนี้อาจจะเป็นกุญแจไปสู่ทางรอดของเราก็ได้ จบบันทึก อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว เขาต้องปรุงยาให้เด็กน้อยคนหนึ่งให้มันตายหรือเปล่า เพื่อเขาจะเป็นทางออกได้
แกเห็นฉันตายอยู่เหรอ แกเห็นฉันล้มอยู่เหรอ ก็ไม่นะ แกคิดว่าฉันจะตายง่ายอย่างนั้นเหรอ <laughs> รู้ดีอยู่นะว่าฉันเป็นอะไร
หลอน เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ยังนี่ พวงมาลัยหรือเปล่า อ๋อ โอเค ผมเห็นแล้ว ก็เสียไปดีเลยจืบ เสียเพื่ออะไรอ่ะ เอ้ยกุญแจ เฮ้ย กุญแจลูกอีเกิง อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว โอเค มาปรุงยาใหม่เลย จึ๊บ ปึ๊บ แล้วให้เด็กกิน อันนี้เป็นยาแม่เหล็ก เพื่อที่จะดูดกุญแจอันนั้น มาจะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนไอเด็กบ้า ทันบอทันบอทันบอโอ้ทันได้นี่บอทันได้นี่บอทันได้นี่ บอทันอีหลี ทุกคน โอ้ ปรุงยามันไหมครับทุกคน เขาต้องเอายาแม่เหล็กเนี่ยให้เด็กน้อยมันกิน เพื่อที่จะให้มันถึกดูดเข้าไปได้นี่ เปิดเปิดเปิดเร็ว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  ทันบอทันบอโอ้ยขวดแม่งเอ้ยไม่ทัน
ไม่ทันหรอกนะพี่
เบิงดู เบิงดูโอ้อะไรเนี่ย คือมันยังไม่ได้กินแม่เหล็กเลยดู เข้าไปเพื่ออะไรกุญแจก็ไม่ได้ เฮ้ยท่อท่อโอเค วางตรงนี้ครับทุกคน อืมนะปรุงยาไหมครับทุกคน ปึ๊บ โอเค ไป เปิดครับทุกคนเพื่อที่จะได้กุญแจลูกอีเกิลนั้นมา ชวบ แล้วก็ภายในนั้นก็ยังมีแมวดำที่คอยมองเฮาอยู่ครับทุกคน แมวดำตัวนี้น่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่เจเฮาฮู้ว่าเด็กน้อยคนไหนมันคืออหย่างโอเค ได้กุญแจลูกอีเกิลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮากลับมาไขหมดนี้กันดีกว่าครับปึ๊บและภายในห้องนี้ก็มี โอ้ my god เป็นห้องหนังสืออะ แล้วแมวดำที่อยู่ตรงนี้หายไปแล้วครับทุกคน สรุปเป็นแมวหรือเป็นผี เอาละผมเห็นนี่แล้วครับทุกคนเขาต้องหาหุ่นยนต์เฮาเอามาเสียบใส่เขา มานี่เลย
นายจะพาฉันไปไหนอ่ะ
มาเสียบอันนี้สิจ๊ะปึ๊บเรียบร้อย อ๋อบอแมนบอแมนโอ้ยดีดีอืมจะเปิดตรงนี้ก่อนครับทุกคน เปิดสัญญาณไฟก่อน <laughs> เอาไปเสียบมันก็อันนั้นละ ภายในนี้บอกเลยว่ามีสมุดปรุงยา มีสมุดนู่นนี่นั่นบักหลายอย่าง และนี่ก็เป็นบันไดเพื่อที่จะขึ้นไปทางเทิงนั้นได้ หยุดก่อนเลยเออเรียบร้อย เอาละขึ้นไปทางเทิงครับทุกคน แมวดำอยู่ข้างเทิง ปึ๊บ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  โอเค ในห้องนี้มันอาจจะมีอย่างบางอย่างนะ ผมคิดว่า โอ้โห เป็นห้องสมุดที่เดียวเชียว เป็นห้องสมุดคิดว่ามันต้องเป็นห้องสมุดเกี่ยวกับการปรุงยาศาสตร์เวทมนต์แท้แน่นอน และในการเนี่ยเขาต้องใส่รหัสครับทุกคน รหัสบ่รู้ว่ามันอยู่หม้องใดเด้ แต่ว่าผมสิใส่เดาๆไปก่อน อันนี้น่าจะแม่นนะ ปึ๊บ ใช่ไหมเอ่ย เออ ไม่รู้นะ ไม่ถูกเหมือนกัน ใส่มั่วๆไปก่อน <laughs> ให้ใส่เสร็จในวันที่ดือ อันนี้อะไร เออ แบบนี้ โอเค ถือครับทุกคน และภายในห้องนี้ก็มีรูป เอ้ย เป็นรูปนกอ่ะ หน้ากากนก ท่านผมจำบ่ผิด และห้องนี้มันคือหยังอ่ะ ผมเข้าไปเบิ่งดีกว่า โอ้โห ห้องอย่างร้อน ดีมคอหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย ลงไปก่อนเลย อึบอือสะเออ ลงไป ใช่เฮ้ย โอ้ my god มันจำสแกผม โอ้ย ตายหาแล้ว แล้วนี่เป็นห้องถ่ายภาพครับทุกคน เฮ้ย ห้องนี้ เอาละ มาถ่ายภาพกันเรียบร้อย เขาบอกให้เขาถ่ายภาพครับทุกคน แต่ก่อนที่ถ่ายภาพเขาต้องมาเปิดอีกก่อน เออ ภาพบางเนี่ยมันเป็นภาพที่บ่มีสีสันสดใส เป็นภาพเก่าแก่ เขามาเสียบไปแล้วเขามาถ่าย และภาพนี้ก็สิกลับกัน เป็นภาพที่สวยงาม เออ ถ่ายเสร็จแล้วครับทุกคน และเฮาเข้ามาห้องนี้เฮามาทำการล้างฟิล์มครับทุกคน เออ เป็นห้องที่มีความสีแดง แล้วเห็นโบมาได้ไสนี่
อืม ฉันมาดูพี่ในกระบวนการทำภาพนะนะ ว่าพี่จะทำภาพสวยไหม
สวยไม่สวยก็ไม่ต้องมายุ่งนะ เอาละ ทำการสแกนภาพ และภาพที่ได้ก็จะเป็นภาพเด็กน้อยผีอีกตามเคยครับทุกคน โอ้โห น่ากลัวนะ น่ากลัวนะ ใส่ฟิล์มขึ้นใส่เอาอีก เอาครับทุกคน เออ เรียบร้อย อันนี้บ่ได้แล้วครับทุกคน เราต้องไปถ่ายภาพเพิ่มเติม ปั๊บ แล้วที่ผมจะเห็นว่ามันมีแนวอันเนี่ย เออ ปลั๊กไฟห่าง ในทางกลับกันที่ผมเคยเห็นมาก่อน ก็คือภาพที่มันเก่าๆเนี่ยถ่ายปุ๊บมันจะเป็นภาพใหม่ อันนี้คือกัน ปลั๊กไฟอันเนี้ยมันห่างๆ เฮา เฮาแพนกล้องไปมองที่มันเป็นปลั๊กไฟห่างๆ แต่ว่าในภาพเนี่ยกลับเป็นใหม่ โอเค มาถ่ายกันดีกว่า อึ๊บ ถ่ายเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ เฮาก็เข้ามาในห้องนี้ครับทุกคน ปิดประตูเพื่อกันแสง บ่ให้แสงเล็ดลอดเข้ามาเพื่อที่สิบ่ให้เกิดภาพเฮาเพี้ยนครับทุกคน เฮาไปทำการใส่เลย ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ฉายภาพครับทุกคน ปั๊บ เสียบเข้าไป อืม จะได้อะไรไหม จะได้อะไรไหมเอ่ย เออ ได้ คัทเอาท์นะ ภาพคัทเอาท์ แล้วเปิดออกไป นี่ไง มาแล้วครับทุกคน ปึ๊บ กดเข้าไปครับทุกคน และเฮาก็จะได้กกไม้ อืม ผมรู้แล้ว มันอาจจะเป็นพืชผลที่เอาไปเฮ็ดปรุงยาอีก ชนิดหนึ่งแท้แน่นอน แล้วเราก็ไปถ่ายภาพอีกครับทุกคน เพื่อที่สิเอาต้นไม้ที่มันเหี่ยวๆเนี่ยกลับมามีความสดใสอีกเทื่อนึง ปึ๊บ ถ่ายอีกครับ แพนกล่องไปเลยเห็นบ่มันจะมีภาพความสดใส เลยเฮาเอาฟิล์มเนี่ย เข้าห้องอีกตามเคย แล้วก็ไปล้างภาพเฮ็ดคือเก่านี่แหละ เพื่อที่สิได้แบบ ต้นไม้ที่มันมีแบบ ความสดใส เออทีละเวลาการเล่นเนี่ยมันค่อนข้างที่สิมีความเป็นแบบ ใส่ความคิดใส่จินตนาการใส่ทักษะในการเออที่สิผ่านว่าจั่งใดนะครับเนาะ อาจจะมีการเล่นยากอยู่นิดนึงขอให้ทุกคนได้มาลองเล่นครับ เกมนี้บอกเลยว่า มีหลายภาคแล้วแหละ แต่ว่าภาคเนี่ยเป็นภาคตัวเต็มครับทุกคน โอเคได้มาแล้ว ก็เรียกบิวมา เอาเกสรมันครับ ไหนล่ะอยู่ไสล่ะบิวอยู่ไสล่ะ อืม ไม่เห็นนะ บิวมันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ มันอยู่ใต้นี่ โอเค แล้วก็ได้สีเหลืองมาครับ มาไปเลยครับทุกคน เอายาเนี่ย ไปใส่ข้างในครับดึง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 ไปเลย และวัสดุ วัตถุดิบของเราก็ได้มาคือเกสรสีเหลือง เอาละมาปรุงยาอีกรอบฮะทุกคนปึ๊บ ปึ๊บใส่สามชนิดไปเลย มาดูกันนะฮะว่าเราจะได้น้ำยาอะไร ปึ๊บปรุงยาไปแล้ว ได้สีชมพูครับทุกคน แล้วตอนนี้เขาเหลือวัสดุอุปกรณ์วัตถุดิบอีกชนิดเดียวครับ ที่ยังไม่ทันหานะครับเนาะ โอเคมา ปึ๊บ ต้องบอกก่อนว่าขั้นไพเรตแล้วเนี่ย เจอแท้จับสแกร์ <laughs> โคตรน่ากลัว โอ้ มันบวมว่ะ เป็นน้ำยาบวมว่ะทุกคน โอ้โห น่ากลัวเลย อ๋อ ผมรู้แล้ว โอเค โอเคเฝ้าใส่เฝ้าใส่ลุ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  ก็คือ ก็คือมองนั่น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 มันจะเปิดประตูให้เฮาโอเค เรียบร้อย ผมว่าอยู่
เฮ้ยตามฉันมา ว้าว ที่นี่มันสะดวกสบาย สบายหูสบายตามากเลยนะ สิ่งที่เราต้องหาคือเกสรเหมือนเดิมนั่นแหละ
อ๋อ โอเค โอเค ไปเฮาไปหาเกสรนี่เด้เกสร โอ้ หาง่ายมากเลย ไปบิวจัดการอึบ
ได้เลย โอ้ยเฮ้ยนี่แก
โอ้โห ไอเด็กเนี่ยมันกวนเราอีกแล้ว โอ้โห จัดการมาเลยบิว
เฮ้ยจะไปไหนฉันชักจะโมโหแล้วนะทำเป็นงานเป็นการมาทำอุ้ยให้ฉันโมโหจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนหยุดเดี๋ยวนี้
ฮ่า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 จ้างกี้ก็จับไม่ได้หรอกนะ เอาสิ เอาสิ ตามฉันมาสิฮ่า
โอ้ยฝากไปก่อนเดี๋ยวนะเอ้ยจะไปไหนบิวโมโหแล้วบิวโมโหแล้ว
โอ้โหโอ้โหเขาต้องหยุดน็อกเด็กน้อยโอ้ยไม่ทันอืมเอาไงดี มันอยู่ไหน มันอยู่อยู่นี่ บิวอย่าฟ้าไปเดี๋ยวฉันจัดการเอง อืมนี่แต่ทั้งเดี๋ยววะไอ้เหี้ยเด็กน้อย เด็กเหี้ยเด็กเหี้ยไปไหนแล้ว โอ้โหเดี๋ยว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 รอให้มันมาพี่ครับทุกคนบางงานแล้วก็เขาจับมัน จับมัน จับมัน มันอยู่นี่เร็วเร็วอุ้ย มันอยู่ใส่แล้ววะเดี๋ยวรอให้มันโผล่มาอีกก่อนครับทุกคนบางงานแล้วก็เขาจับมันเลยปึ๊บมันอยู่ไหนละ นี่ดีดีดี อึ๊บเรียบร้อยมึนแท้มึงคือมึนแท้เฮ้อ อืมผมพอแล้วอะไรมันสาไว้เพื่อยัง มึนคักมึนคักอืมไปตายเลยไปเลย ไปไกลๆ
ไป อืมอดสวาเนี่ยจะเป็นมึน <laughs> สั่งเว้ย โอเค ศูนย์ศูนย์ว่างันนี่ศูนย์เอาเรามาเก็บเกสรต่อไม่รอแล้วนะ อันนี้เป็นวัตถุดิบชิ้นสุดท้ายของทุกคนที่เขาจะนำไปปรุงยา เอาละครับพ่นสเปรย์ไปเลยนะครับ เก็บไปก่อนเลย ฉันรู้สึกว่าจะมีลางสังหรณ์ไม่ดีนะ ไม่มีอะไรหรอกนะบิว แค่คิดมากไปเอง เอาเป็นว่าเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับ ลาลาลาโอเค เข้าไปข้างใน เอ้ย
อืม แกทำฉันบาดเจ็บแสบมากนะ
เอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวโดนต่อย
เอื้อโอ้ยโอ้ my god เอื้อ และนี่คือ โอ้โห สุริยุปราคาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ขอสรุปแป๊บ